หวังให้ความสุขความเจริญบังเกิดแก่ชีวิตของตน และบุคคลอันเป็นที่รัก ในทางพระพุทธศาสนา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระอนุศาสน์สั่งสอน ย้ำเตือนให้พุทธบริษัท มีศรัทธามั่นคง ในหลักกรรมและวิบาก คือการกระทำและผลจากการกระทำของตนเอง กรรมนั้น ย่อมได้แก่เจตนา หรือความตั้งใจที่เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เป็นเหตุให้กระทำกุศลกรรมหรืออกุศลกรรม ทางกายทางวาจาและทางใจ อันที่จริงแล้ว กฎแห่งกรรม ก็คือกฎแห่งธรรมะประเภทหนึ่งนั่นเอง เพราะการที่กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงไป ย่อมเป็นปัจจัยให้สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นตามมาเสมอ บุคคลจึงจำเป็นต้องระมัดระวังเหตุ ในทุกๆการกระทำ ด้วยความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม เพื่อที่จะได้รับผลดี คือความไม่ทุกข์ หากท่านรักสุขเกลียดทุกข์ ก็จงอย่าประพฤติทุจริตไม่ว่าด้วยกายด้วยวาจาหรือด้วยใจ ซึ่งล้วนเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ทุกคน ย่อมมีทางเลือกของตนเองที่จะสามารถตัดผลกรรม หรือแก้ผลกรรมอันเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ทั้งนี้ไม่ใช่ด้วยการประกอบพิธีกรรม หรือด้วยการอ้อนวอนร้องขอให้ผู้หนึ่งผู้ใดมาดลบันดาล หากแต่ด้วยการมีสติรู้ตัว งดเว้นจากการกระทำการพูดและการคิดชั่ว นับเสียแต่บัดนี้ และมีสัมปชัญญะ รู้คิดในอันที่จะทำสิ่งที่ดีงาม ให้ทวียิ่งขึ้นอยู่ทุกขณะจิต ในที่สุดก็ย่อมจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย นำพาให้ได้รับผลอันพึงปรารถนาในเบื้องหน้า ในขณะเดียวกัน หากท่านกำลังเผชิญกับความทุกข์ ก็จงอย่าท้อแท้ อย่าหมกมุ่นอยู่กับความรู้สึกห่อเหี่ยวตรอมตม และอย่าตีโพยตีพายโทษผู้หนึ่งผู้ใด แต่จงเร่งใช้โอกาสที่ประสบความทุกข์อยู่นั้น เป็นเครื่องฉุกใจ ให้คิดได้ ให้ตระหนักเห็นถึงสภาวะลักษณะ ตามธรรมดาของโลก ให้เข้าใจในความจริงว่า ไม่มีชีวิตใดเลย ที่ไม่ต้องเผชิญกับความทุกข์ แล้วปฏิญญาณในใจณขณะปัจจุบันนั้นว่า จะไม่เผลอทำชั่ว ซึ่งย่อมส่งผลเป็นความทุกข์ในอนาคตอีก พร้อมกับเร่งขวนขวาย ศึกษาอบรมตน ให้งอกงามด้วยคุณธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ปรารถนาความสุขในปีใหม่ จึงพึงระลึกอยู่เสมอว่า ต้นเหตุของความทุกข์ คือการประกอบกรรมชั่ว ต้นเหตุของความสุข คือการประกอบกรรมดี การที่คิดว่าทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่ว จัดเป็นความคิดอย่างมิจฉาทิฏฐิ โดยเหตุที่ยังไม่มีปัญญาสอดส่องรู้ถึงกฎแห่งกรรม อันเป็นกฎแห่งธรรมะ ท่านทั้งหลาย ควรเริ่มต้นแก้ไขปัญหาชีวิตของตนเอง ด้วยการกระทำความเห็นให้ถูกต้อง แล้วไม่ประมาท ในการศึกษาอบรม เพิ่มพูนคุณธรรมเพื่อความเจริญก้าวหน้าสืบไปเถิด